สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อผักอะไรบ้างที่มีแมกนีเซียมสูง และเราสามารถหาซื้อได้ไม่ยากตามตลาดหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ โดยข้อมูลต่อไปนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจากกระทรวงเกษตรสหรัฐ หรือว่า USDA และ NIH ซึ่งเป็นหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐ และฐานข้อมูลโภชนาการของไทยค่ะ ทำไมผักใบเขียวถึงมีแมกนีเซียมสูง เหตุผลที่ผักใบเขียวมีแมกนีเซียมสูงก็เป็นเพราะว่าสารคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งสารคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นสารสีเขียวในใบไม้ มันจะมีอะตอมของแมกนีเซียมอยู่ตรงกลางในโครงสร้าง ดังนั้นยิ่งผักสีเขียวเข้ม ก็จะทำให้มีแนวโน้มที่จะประกอบด้วยแมกนีเซียมสูงตามธรรมชาติ และงานวิจัยจาก NIH เองก็ระบุว่าผักใบเขียวเนี่ยเป็นแหล่งแมกนีเซียมที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่ายกว่าแหล่งอื่นๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าร่างกายของคนเราต้องการแมกนีเซียมวันละเท่าไหร่ โดยทั่วไปผู้ชายต้องการแมกนีเซียมประมาณ 400-420 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนผู้หญิงจะมีความต้องการแมกนีเซียมอยู่ที่ประมาณ 310-320 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าหากเป็นคนที่ทำงานหนัก เครียดเยอะ นอนน้อย หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวัน ร่างกายก็จะต้องการแมกนีเซียมเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าแมกนีเซียมเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบประสาท และก็การจัดการความเครียดโดยตรงค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของผักที่มีแมกนีเซียมสูงกันนะคะ โดยตัวแรกก็คือผักโขม ผักโขมเนี่ยจัดว่าเป็นผักที่มีแมกนีเซียมสูงที่สุดในผักที่หาได้ในไทย ข้อมูลจาก USDA บอกว่าผักโขม 100 กรัมเนี่ยให้แมกนีเซียมประมาณ 79 มิลลิกรัมเลยนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมาก นอกจากนั้นก็ยังมีพวกโฟเลต ธาตุเหล็ก แล้วก็วิตามินเค ที่ช่วยในการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด แล้วก็สมอง ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีอาการเหนื่อยล้า เป็นตะคริว หรือว่าคนที่ทำงานที่ใช้ความคิดเยอะๆนะคะ ผักชนิดต่อมาก็คือคะน้า ซึ่งเป็นผักที่เราคุ้นเคยแล้วก็กินกันเป็นประจำเนี่ยแหละค่ะ โดยผักคะน้าเนี่ยจะให้แมกนีเซียมอยู่ที่ประมาณ 40-45 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ในทางตรงกันข้ามนั้นราคาเนี่ยกลับเข้าถึงง่ายมากๆเลย เพราะว่าผักคะน้าที่หาได้ตามตลาดเนี่ยมีราคาค่อนข้างถูก นอกจากนี้ผักคะน้าก็ยังมีจุดเด่นก็คือมีวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยเพิ่มการดูดซึมแมกนีเซียมได้อีกด้วยค่ะ ผักคะน้าจึงเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มแมกนีเซียมจากอาหาร แต่ไม่อยากจะจ่ายเงินซื้อผักในราคาแพงๆค่ะ ผักชนิดถัดมานะคะก็คือบรอกโคลี ซึ่งจัดเป็นผักยอดนิยมของสายสุขภาพเลย โดยบรอกโคลี 100 กรัมเนี่ยจะให้แมกนีเซียมประมาณ 21 มิลลิกรัม ถึงแม้จะไม่ได้สูงมาก แต่ก็มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีสารซัลโฟราเฟน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยให้การทำงานของระบบลำไส้ดีขึ้นด้วยค่ะ ผักอีกกลุ่มที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นผักไทยๆที่เราคุ้นเคย และก็หาได้ง่ายมากๆนะคะ อย่างเช่น ผักบุ้งไทย ผักบุ้งไทยเนี่ยให้แมกนีเซียมประมาณ 40 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม และอีกชนิดหนึ่งก็คือผักกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งเนี่ยให้แมกนีเซียมประมาณ 20-25 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ถัดมาเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะพบเจอได้บ่อยในอาหารในชีวิตประจำวันเนาะ โดย 100 กรัม ถั่วฝักยาวจะให้แมกนีเซียมประมาณ 44 มิลลิกรัม ข้อดีของผักเหล่านี้ก็คือมีราคาถูกมากๆ และหาซื้อได้ทั่วทุกตลาดนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มแมกนีเซียมแบบประหยัด ผักกลุ่มนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ โดยสรุปนะคะ ผักใบเขียวนั้นมีแมกนีเซียมค่อนข้างสูง ช่วยเสริมแมกนีเซียมได้ดี ผักที่มีแมกนีเซียมสูงจริงๆ และหาได้ง่ายในไทยก็ได้แก่ ผักโขม ผักคะน้า ผักบุ้ง บรอกโคลี และก็ผักกวางตุ้ง แต่ถ้าดูตัวเลขตามงานวิจัยจริงๆ แล้วเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่จะได้รับแมกนีเซียมไม่ถึงปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน โดยเฉพาะในกลุ่มที่ทำงานหนัก กลุ่มที่นอนหลับยาก หรือว่ามีความเครียดสะสม การกินผักเยอะๆเนี่ยอาจช่วยได้ แต่ก็ถือว่ายังไม่พอสำหรับการฟื้นฟูระบบประสาท เพราะว่าหากดูตามความต้องการของร่างกาย ที่ต้องการแมกนีเซียมอยู่ประมาณ 300-400 มิลลิกรัมต่อวันแล้วนั้น อาจจะต้องทานผักขมมากถึง 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลกันเลยล่ะค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเราเลือกทานเป็นอาหารเสริมที่รวบรวมแมกนีเซียมมาให้แล้ว VITLABS Mag US 5 plus 1 นะคะ เป็นแมกนีเซียม complex ที่รวมแมกนีเซียมมากถึง 5 ฟอร์ม โดยมีจุดเด่นก็คือ มีฟอร์มที่เป็นแมกนีเซียมบิสไกลซิเนตที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดี มีส่วนช่วยในเรื่องการนอน ช่วยให้ผ่อนคลาย เสริมการทำงานของระบบประสาทอย่างสมดุล และนอกจากนี้ก็ยังมีแมกนีเซียมฟอร์มอื่นๆ ที่ช่วยเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยลดการเกิดตะคริว ช่วยลดการเกิดกล้ามเนื้อหดเกร็ง หากสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามหรือว่าปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะคะ ที่ @VITLABS หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ จะทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้มาอีกเรื่อยๆ ยังไงฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ